มวนแห้งแท้เสียงไหม
เสียงเนาะ
อืม
มวนคัก
ผู้เดียวกับมวนเมื่อวานน้องกับมวนได้ไปคลองเอาบางย่อ ยังย่านถือรถเพิ่นอยู่
มื่อนี้เพิ่นย้ายแล้วเลยเพิ่นไปธุระ
อืม
กันยังว่าสงสัย
แม่เตียงก็บอกว่าวายเพิ่นคือมาจอดจังสี่ละบัดนี้ปอย
เออ
อันแล้วปอยว่ากองผู้เดียวย่านลมใส่รถเพิ่น
หรือว่าเขาได้ยินไปอ่อยพูดเขาก็เลยย้ายรถจ้ะ
แม่นแม่นอยู่มั้ง โอ้ยก็มาจอดไก่พูดไว้เอาย่างไว้เลยวาง
สปีดหน่อยค่ะขายไม่ทันค่ะหมูปิ้งเงินล้าน
พี่เงินล้านรวยๆค่ะ
หมูปิ้งเงินล้านไม้ละห้าบาทขายวันละสี่พันไม้
พิกัดพิกัดคลองสาม
พิกัดที่คลองสามนะจ๊ะพฤกษาสี่
ทำทุกวันค่ะโบนัสก็ไม่มีไม่มีวันหยุด
อ่าดูมือดูดูแต่มือพนักงานนะคะสุ่มสามสุ่มสามย่างไม่ทันลูกค้ามารอประมาณเจ็ดสิบคนตอนนี้
ขายทุกวัน
ไม่ใช่เงินล้านอย่างเดียวแล้วหัว
อ่า หัวก็ล้านใช่ไหมหัวก็ล้านเครียดแล้วทีเนี้ย
ทำไม่ทันเครียด
ท่านลูกค้าทา
ใช่ทำไม่ทัน
ผ่านไม่ได้ดั่งใจ
ลูกค้ารอ
ก็ล้านจ้า
มาเลยครับเพื่อนๆหมูปิ้งเจ้าอร่อยเงินล้านนะจ๊ะทานหมูปิ้งกันจ้ะ อันนี้ก็มารอคิวนะจ๊ะนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เลยจ้ะคิว
ย่างจนมือเป็นตะคริวแล้วค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้บัตรคิวบัตรที่สี่สิบ ลูกค้าประมาณเจ็ดสิบคนคิวอยู่ที่ เราก็อยู่ที่ประมาณคิวที่สี่สิบ
มาอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้วหนึ่งพัน
ได้ละ ลูกค้าเจ็ดสิบคนเนี่ยมีเตาเดียวนะจ๊ะตอนเนี้ย
คนย่างสามสิบคนค่ะ
เออ
เจ็ดสิบคนย่าง
ใช่แล้วก็มีเตาเดียวอยู่แค่เนี้ยยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่เนี้ย โอเคนะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้มาทานหมูปิ้งกันครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ของคุณ